สตรีเป็นมนุษย์เพศหนึ่ง เช่นเดียวกับที่บุรุษก็เป็นมนุษย์เพศหนึ่ง ทั้งสตรีและบุรุษต่างเป็นมนุษย์ ด้วยเหตุนี้ค่ะ มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็สามารถเป็นได้ทุกๆสิ่ง อย่างที่ตนเองต้องการจะเป็น สตรีโลกไม่ลืม คนที่สี่ โจน ออฟ อาร์ค วีรสตรีผู้มอบมงกุฎแด่พระราชา โจน ออฟ อาร์ค มีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อใดที่โลกอุบัติสตรีผู้สามารถ เมื่อนั้นเรามักพบเรื่องราวที่ชวนให้ประทับใจและบางครั้งก็น่าพิศวงไปด้วยในคราวเดียวกัน เช่นเดียวกับเรื่องราวของโจน ออฟ อาร์ค วีรสตรีผู้กล้าแห่งชาติฝรั่งเศส ที่ความรักชาติของเธอสร้างความประทับใจให้แก่ผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้แต่ขณะเดียวกันการนำเธอไปสู่สมรภูมิรบอย่างกล้าหาญด้วยเสียงเรียกจากสวรรค์ดังที่เธอกล่าวอ้างนั้น ยังคงเป็นที่พิศวงของผู้คนไม่คลายเช่นกัน อย่างไรก็ตามค่ะด้วยความกล้าหาญของเธอก็ทำให้ฝรั่งเศสที่เกือบจะต้องสูญเสียดินแดนให้แก่อังกฤษไปจนหมดในสงครามร้อยปี สามารถกลับมาทวงดินแดนต่างๆของตนคืนได้อีกครั้งด้วยการปรากฏตัวของสตรีนามว่าโจน ออฟ อาร์ค นั่นเอง เริ่มต้นชีวิต โจน ออฟ อาร์ค เป็นชื่อที่ออกเสียงอย่างอังกฤษแต่ที่จริงแล้วโจนนั้นเป็นคนฝรั่งเศสและชื่อฝรั่งเศสของเธอออกเสียงว่าชาน ดาร์ค แต่อย่างที่ทราบกันว่าในปัจจุบันชื่อโจน ออฟ อาร์ค เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปมากกว่า และในที่นี้เราก็จะเรียกเธอด้วยชื่อที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าโจน ออฟ อาร์คโจน ออฟ อาร์ค เกิดเมื่อวันที่ หก มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ณ หมู่บ้านดงเรมี่ เขตชายแดนทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส โจนเป็นบุตรสาวของชาร์ค ดาร์ค และอิซาเบล โรเม โจนมีพี่น้องหลายคน บิดาของเธอเป็นชาวนาที่มีพื้นที่ทำกินมาก นอกจากนั้นค่ะยังมีหน้าที่เก็บภาษีในหมู่บ้านและก็เป็นกำลังสำคัญในการรวบรวมคนเพื่อป้องกันภัยให้แก่หมู่บ้านจากการโจมตีของพวกอังกฤษอีกด้วย ในขณะที่แม่ของโจนก็มีหน้าที่เฉกเช่นกับแม่บ้านทั่วๆไปในสมัยนั้นคือดูแลครอบครัวสอนงานของลูกผู้หญิงให้แก่บุตรสาวและปลูกฝังความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกให้แก่โจนมาตลอดตั้งแต่เธอยังเล็ก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เธอนั้นเป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนาเรื่อยมานับแต่ต้น อย่างไรก็ตามค่ะในวัยเด็กโจนไม่ได้เรียนหนังสือทำให้เธอไม่ค่อยรู้หนังสือมากนักเมื่อโตขึ้น กล่าวกันว่าโจนนั้นมีนิสัยแตกต่างจากเด็กทั่วไปในวัยเดียวกันที่มักชอบเล่นซนตามวัย แต่สำหรับโจนแล้วค่ะ เธอออกจะเป็นเด็กเงียบๆ สุภาพเรียบร้อย มีความซื่อสัตย์ รับผิดชอบในหน้าที่ และก็ชอบตามบิดามารดาไปโบสถ์อยู่เสมอ โจนชอบฟังเสียงระฆังจากโบสถ์มาก เมื่อใดก็ตามที่เธอได้ยินเสียงระฆังที่โบสถ์ดังขึ้น เธอจะนิ่งเงียบเพื่อฟังเสียงของมันอย่างตั้งอกตั้งใจ ช่วงที่โจนออฟอาร์คเกิดเป็นช่วงที่ฝรั่งเศสกำลังเกิดการระส่ำระสายอย่างหนักจากสงครามร้อยปีระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสที่เริ่มต้นมาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยการที่สงครามนี้เป็นสงครามที่ยืดเยื้อและสมรภูมิรบส่วนใหญ่อยู่ในฝรั่งเศสทำให้ฝรั่งเศสได้รับความเสียหายเรื้อรังในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นความเสียหายจากการสู้รบหรือระบบเศรษฐกิจที่ถูกตัดขาดทำให้การค้าขายกับต่างชาติต้องหยุดชะงักไปกอบกับในเวลานั้นค่ะฝรั่งเศสก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากการระบาดของกาฬโรคที่เกิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษก่อนทำให้ฝรั่งเศสอ่อนแอมากและก็ต้องสูญเสียดินแดนส่วนใหญ่ให้แก่อังกฤษไปเพราะไม่สามารถรบชนะอังกฤษในยุทธการสำคัญสำคัญได้เลย ปัญหาสำคัญอีกประการหนึ่งของฝรั่งเศสในเวลานั้นก็คือพระเจ้าชาร์ลที่หกซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศทรงมีพระอาการวิกลจริตเป็นระยะระยะบางแห่งถึงกับขนานพระนามพระองค์ว่าชาร์ลผู้บ้าคลั่งซึ่งทำให้การบริหารประเทศเนี่ยไร้ประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิงนอกจากนั้นนะคะก็ยังทำให้พระญาติของพระองค์เนี่ยเปิดศึกทะเลาะเบาะแว้งกันเพื่อแย่งสิทธิ์ในการเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์และก็สิทธิ์แห่งการเป็นผู้อนุบาลองค์รัชทายาทจนในที่สุดนะคะก็กลายเป็นสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่าย อามันยักษ์และฝ่ายเบอร์กันดีภายหลังนะคะฝ่ายเบอร์กันดีก็เข้าร่วมสนับสนุนอังกฤษและเมื่อพระเจ้าเฮนรี่ที่ห้ากษัตริย์แห่งอังกฤษทรงทราบความขัดแย้งนี้ก็ทรงฉวยโอกาสยกทัพเข้าโจมตีฝรั่งเศสทันทีในที่สุดอังกฤษก็สามารถยึดเมืองทางเหนือของฝรั่งเศสไว้ได้หมดรวมทั้งยึดพื้นที่บางส่วนของภาคตะวันตกเฉียงใต้ได้ด้วย ในตอนที่โจนออฟอาร์คอายุได้ราวแปดขวบค่ะสถานการณ์ที่เป็นรองของฝรั่งเศสทำให้พระมเหสีในพระเจ้าชาร์ลที่หกต้องทำสนธิสัญญายินยอมให้พระเจ้าชาร์ลที่ห้าแห่งอังกฤษและรัชทายาทของพระองค์มีสิทธิ์ในการสืบทอดราชบัลลังก์ฝรั่งเศสได้ต่อมาเมื่อพระเจ้าชาร์ลที่หกและพระเจ้าเฮนรี่ที่ห้าสวรรคตในเวลาใกล้เคียงกันพระเจ้าเฮนรี่ที่หกรัชทายาทในพระเจ้าเฮนรี่ที่ห้าแห่งอังกฤษ ซึ่งได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของอังกฤษก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสด้วยตามสนธิสัญญานั้นทำให้ทรงเป็นพระราชาของสองแผ่นดิน ในขณะที่องค์รัชทายาทที่แท้จริงคือพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ด ซึ่งอันที่จริงควรจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของฝรั่งเศสต่อจากพระเจ้าชาร์ลที่หก ต้องกลายเป็นกษัตริย์ที่เคว้งคว้างไร้สิทธิ์อันเด็ดขาดในราชบัลลังก์ไปด้วยปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นนี้ค่ะทำให้ทางการฝรั่งเศสในตอนนั้นเนี่ยไม่มีความสามารถพอที่จะช่วยปกป้องดูแลประชาชนของตนได้อย่างเต็มที่ในหลายๆหมู่บ้านนะคะชาวบ้านจึงต้องร่วมมือกันต่อสู้เพื่อปกป้องตนเองหมู่บ้านของโจรก็ไม่ต่างกันนะคะในช่วงวัยเด็กโจรเนี่ยต้องพบกับสถานการณ์การสู้รบระหว่างชาวบ้านและก็กองกำลังทหารอังกฤษที่หมายจะยึดหมู่บ้านของเธอเนี่ยหลายครั้งแม้แต่เด็กเล็กๆอย่างเธอก็มีหน้าที่ต้องต้อนฝูงสัตว์ไปหลบในที่ปลอดภัยเมื่อได้รับสัญญาณว่ามีพวกอังกฤษบุกเข้ามาด้วยเหตุนี้ค่ะโจรจึงเข้าใจความรู้สึกเป็นทุกข์ที่เกิดจากการถูกรุกรานสิทธิและเอกราชเป็นอย่างดีเธอรักชาติและภักดีต่อราชวงศ์ฝรั่งเศสอยากได้ความสงบและอยากให้ฝรั่งเศสเนี้ยหลุดพ้นจากการคุกคามของอังกฤษเสียทีทว่าตอนนั้นโจรยังเยาว์วัยมากอีกทั้งยังเป็นผู้หญิงอีกด้วยดังนั้นค่ะการออกไปจับอาวุธรบเพื่อกอบกู้อิสรภาพของชาติจึงเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากความสามารถและก็ความเป็นจริงในชีวิตของโจร จนกระทั่งอายุได้สิบสองปีค่ะโจรก็พบกับความมหัศจรรย์เหนือธรรมชาติที่ต่อมาสิ่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตและอนาคตของเธอไปตลอดกาล นิมิต ตามคำให้การของเธอในภายหลังนะคะเธอกล่าวว่าเธอเห็นนิมิตซึ่งชี้บอกให้เธอเนี่ยเป็นผู้ปลดเปลื้องฝรั่งเศสจากการยึดครองของอังกฤษโดยนิมิตแรกเกิดขึ้นเมื่อโจนอายุได้เพียงสิบสองถึงสิบสามขวบ ในวันนั้นโจรนี่กำลังเดินเล่นอยู่กลางทุ่งหญ้าเพียงลำพังทันใดนั้นก็มีเสียงระฆังพร้อมกับเสียงที่เรียกชื่อเธอและพูดคุยกับเธออย่างนุ่มนวลบอกให้เธอเนี่ยหมั่นสวดมนต์และทำความดีในตอนแรกโจรรู้สึกตกใจกลัวแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะโจรก็ได้ยินเสียงเช่นนั้นอีกหลายครั้งจนรู้สึกชินและก็ไม่กลัวอีกต่อไป เธอเชื่อว่าเสียงนั้นจะต้องเป็นเสียงของทูตสวรรค์และก็เชื่อว่าพระเจ้าได้นำทางชีวิตเธอเพื่อให้เธอเนี่ยได้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์จากนั้นค่ะโจนยังกล่าวว่าเธอเคยได้พบกับสามนักบุญผู้ยิ่งใหญ่คือนักบุญไมเคิลนักบุญแคทเธอรีนและนักบุญมาร์กาเร็ตโดยนักบุญทั้งสามได้บอกให้เธอเนี่ยขับไล่พวกอังกฤษออกไปและก็นำองค์รัชทายาทที่แท้จริงของฝรั่งเศสคือพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดแต่ขณะนั้นยังไม่ได้เสด็จไปสวมมงกุฎอย่างเป็นทางการที่เมืองแรงตามราชประเพณีจึงถือว่าพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดยังอยู่ในตำแหน่งรัชทายาทอยู่ ขึ้นครองราชบัลลังก์อย่างถูกต้องด้วยการนำพระองค์ไปทำพิธีราชาภิเษกสวมมงกุฎณเมืองแรงให้ได้ นักบุญยังกล่าวว่าโจนจะต้องทำตามนี้เพราะนี่คือพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า คราวหนึ่งเสียงทูตสวรรค์ถึงกับแนะนำว่าเธอต้องบุกโจมตีเมืองออร์เลอองและให้เดินทางไปพบกับเขาโรเบิร์ตเดอโบริคูดผู้บัญชาการทหารที่เมืองวาคูเลียแล้วเขาจะมอบทหารจำนวนหนึ่งให้ร่วมเดินทางไปกับเธอแต่ในเวลานั้นโจนยังเล็กนักเธอจึงไม่เชื่อว่าผู้หญิงตัวเล็กๆและเป็นเพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแถมยังไม่รู้หนังสืออีกอย่างเธอจะไปทำการใหญ่ขนาดนั้นได้อย่างไร เก้าตามนิมิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ค่ะสถานการณ์ของฝรั่งเศสยิ่งเลวร้ายมากขึ้นทั้งๆที่แต่เดิมก็ย่ำแย่มากพออยู่แล้วเมื่ออังกฤษวางแผนจะยึดฝรั่งเศสให้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเสียทีจึงบุกเข้าโจมตีฝรั่งเศสตอนใต้ซึ่งเป็นส่วนที่ตนยังไม่ได้ยึดครองในเวลานั้นและหากว่าอังกฤษทำสำเร็จฝรั่งเศสก็ไม่แคล้วต้องตกไปอยู่ในอำนาจของอังกฤษอย่างแน่นอนในตอนนั้นค่ะโจนออฟอาร์คเติบโตเป็นสาวน้อยอายุ สิบหก ปีแล้วและเธอยังคงได้ยินเสียงทูตสวรรค์พร่ำบอกให้เธอช่วยชาติในที่สุดเธอก็ตัดสินใจที่จะทำตามพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าโดยในทีแรกโจนไปบอกพ่อของเธอถึงภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงที่พระผู้เป็นเจ้าได้กำหนดมาให้เธอแน่นอนว่าพ่อของเธอไม่เชื่อและดูว่าให้โจนนั้นเลิกล้มความคิดอันเหลวไหลนี้โจนคิดว่าเธอไม่สามารถรอคำอนุญาตจากพ่อได้อีกแล้วเพราะทูตสวรรค์กล่าวว่าเธอมีเวลาที่จะช่วยชาติฝรั่งเศสอีกไม่มากและหากพ้นเวลานั้นจะไม่มีใครสามารถช่วยฝรั่งเศสได้อีกเลย ดังนั้นค่ะโจนจึงตัดสินใจเดินทางไปพบญาติของเธออีกคนหนึ่งเล่าทุกเรื่องให้ฟังและขอร้องให้เขานำเธอไปพบกับเขาโรเบิร์ตเดอโบริคูตที่เมืองวาคูเลียตามที่ทูตสวรรค์บอกเมื่อโจนได้พบกับเขาโรเบิร์ตเดอโบริคูตในครั้งแรกและบอกถึงความจำเป็นที่เธอจะต้องเดินทางไปพบพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดซึ่งขณะนั้นประทับอยู่ที่เมืองซีนงให้ได้แน่นอนว่าในตอนแรกนั้นเขาโรเบิร์ตเดอโบริคูตย่อมไม่เชื่อและไม่ยินยอมโจนจึงต้องเดินทางกลับบ้านไปก่อนสองเดือนหลังจากไปพบเขาโรเบิร์ตเดอโบริคูตอังกฤษและฝ่ายเบอร์กันดีคือฝ่ายฝรั่งเศสที่เข้าให้การสนับสนุนอังกฤษก็บุกเข้าโจมตีเมืองวาคูเลียและหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ในเส้นทางการเดินทัพของพวกเขาหมู่บ้านดงเรมี่ของโจรก็ไม่อาจรอดพ้นชะตากรรมนี้ครอบครัวของเธอและชาวบ้านในหมู่บ้านต้องเร่งอพยพโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นและในคราวนั้นเขาโรเบิร์ตเดอโบริคูตเองก็ตกที่นั่งลำบากเช่นกันเพราะข้าศึกได้โอบล้อมเมืองวาคูเลียที่เขาบัญชาการอยู่จนในที่สุดเขาโรเบิร์ตเดอโบริคูตก็ จำยอมต้องลงนามในข้อตกลงว่าเขาจะไม่เข้าร่วมในสงครามอีก โจนตัดสินใจเดินทางไปหาเขาโรเบิร์ตเดอโบริคูดอีกครั้งด้วยความต้องการและก็เหตุผลเดิม แต่เขาก็ยังปฏิเสธจนเธอต้องอ้างถึงคำพยากรณ์เก่าแก่ของฝรั่งเศสที่ว่าเมื่อบ้านเมืองถึงคราวคับขันจะมีสตรีพรหมจรรย์เข้าช่วย เขาโรเบิร์ตเดอโบริคูดยังคงไม่ตอบรับความต้องการของเธอในตอนนั้น แต่ว่าสุดท้ายอาจด้วยไม่เห็นว่ามีอะไรจะเสียอีกทั้งการมาพร้อมเรื่องราวเหนือธรรมชาติของโจรก็อาจเป็นที่ยึดเหนี่ยวสำคัญของเหล่าทหารที่กำลังท้อแท้เหลือเกินในตอนนั้นได้ เพราะว่าโจรเนี่ยสามารถพยากรณ์ผลการสู้รบที่ใกล้ๆกับเมืองออร์เลอองว่าฝรั่งเศสจะต้องปราชัยได้อย่างแม่นยำ เขาโรเบิร์ตเดอโบริคูสจึงอนุญาตให้โจรเนี่ยเดินทางไปพบพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดที่เมืองซีนงได้ โดยได้มอบทหารสองนายให้เดินทางไปพร้อมกับเธอด้วย การเดินทางไปพบองค์รัชทายาทพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดแม้เขาโรเบิร์ตเดอโบริคูสจะอนุญาตและมอบทหารให้เดินทางไปพร้อมกับเธอ แต่การจะไปให้ถึงเมืองซีนงอย่างปลอดภัยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่านอกจากระยะทางจะห่างไกลเป็นหลายร้อยกิโลเมตรแล้ว ระหว่างทางก็ยังเต็มไปด้วยภัยอันตรายมากมายไม่ว่าจะโจรผู้ร้ายที่ชุกชุม และกองกำลังทหารของอังกฤษที่เฝ้าตรวจตราการเข้าออกของผู้คนอย่างเข้มงวดตลอดเส้นทางนั้นยิ่งโจรเป็นหญิงอันตรายก็ยิ่งทบทวี นั้นเธอจึงปลอมตัวเป็นชายคือตัดผมสั้นและก็นุ่งผ้าอย่างผู้ชาย ขณะที่ทหารสองนายซึ่งเดินทางไปพร้อมกันก็แต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตแล้วก็ถูกจับได้ อย่างไรก็ตามค่ะสุดท้ายโจรก็ไปถึงเมืองซีนงจนได้ หลายคนกล่าวว่านี่เป็นปาฏิหาริย์โดยแท้ที่เธอสามารถเดินทางไปพบองค์รัชทายาทได้โดยไม่ถูกพวกทหารอังกฤษตรวจจับได้เสียก่อน แต่กระนั้นค่ะโจรก็ต้องรออีกสองวันกว่าจะได้รับอนุญาตให้พบกับพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดซึ่งขณะนั้นยังมีตำแหน่งเป็นเพียงองค์รัชทายาทแห่งฝรั่งเศสอยู่ ในฐานะที่เธออ้างว่ามาโดยการชี้นำของทูตสวรรค์ดังนั้นค่ะในตอนที่ได้พบกับองค์รัชทายาทเป็นครั้งแรกเธอจึงถูกทดสอบด้วยการให้ไปเข้าเฝ้าพระองค์แต่เมื่อโจรได้เห็นพระพักตร์นั้นเธอกลับส่ายหน้าและบอกว่าคนคนนั้นไม่ใช่องค์รัชทายาทที่แท้จริงและในหมู่ผู้คนที่ปะปนกันอยู่มากมายนั้นโจรก็สามารถเดินเข้าไปคุกเข่าต่อหน้าพระพักตร์ขององค์รัชทายาทที่แท้จริงได้ซึ่งเรื่องนี้ค่ะสร้างความอัศจรรย์และก็ประหลาดใจให้แก่คนอื่นๆรวมทั้งพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดมากเมื่อได้พบพระองค์แล้วโจรก็แจ้งทันทีว่าสวรรค์ได้ส่งเธอมาให้ช่วยพาพระองค์ไปสวมมงกุฎที่เมืองแรง และเป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสอย่างถูกต้องสมบูรณ์ และเธอก็จะทำตามนั้น สร้างความประทับใจให้แก่พระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดมากหลังจากนั้นค่ะ โจนถูกสืบค้นประวัติแล้วก็ทดสอบในเรื่องต่างๆมากมาย โดยเฉพาะความรู้ทางด้านศาสนาและก็ศีลธรรมตามแนวทางของคริสตศาสนา แม้ว่าความมหัศจรรย์ที่โจนกล่าวอ้างและแสดงออกมาจะสร้างความประทับใจให้แก่ผู้คนมากมาย แต่กระนั้นก็มีอีกหลายคนที่เกลียดชังความโดดเด่นนี้ และพยายามขัดขวางการทำหน้าที่ของเธอในขณะที่อีกหลายคนก็ระแวงสงสัยและกล่าวหาว่าโจรอาจมีอำนาจมืดอยู่ในมือนำองค์รัชทายาทสวมมงกุฎ หลังผ่านการทดสอบมากมายในที่สุดค่ะโจนออฟอาร์คก็ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมกับกองกำลังของชาติเพื่อปฏิบัติภารกิจที่เธอกล่าวมา สมรภูมิสำคัญที่เมือง ออร์เลอองในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า โจรซึ่งแต่งตัวอย่างทหารหาญได้เข้าสู้รบกับศัตรูอย่างไม่เกรงกลัว ในศึกนั้นค่ะทำให้เธอเนี่ยถูกยิงด้วยธนูเข้าที่หน้าอก แต่โจรก็ยังไม่ย่นระย่อ ยังคงนำทัพฟาดฟันศัตรูอย่างเข้มแข็ง ซึ่งช่วยปลุกขวัญกำลังใจของเหล่าทหารที่ร่วมรบกับเธอให้พลอยฮึกเหิมไปด้วย และแล้วเดือนต่อมาในวันที่ แปด พฤษภาคม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ฝรั่งเศสก็มีชัยเหนืออังกฤษชัยชนะยิ่งใหญ่ครั้งแรกก็ว่าได้ เพราะว่าฝรั่งเศสไม่ชนะอังกฤษในสมรภูมิสำคัญสำคัญมานานมากแล้ว สามารถขับไล่อังกฤษไปให้พ้นจากเมือง ออร์เลอองได้เป็นผลสำเร็จ โจนกลายเป็นวีรสตรีและได้รับการยกย่องอย่างมากโจนยังคงทำการสู้รบร่วมกับทหารฝรั่งเศสต่อไปเพื่อเปิดทางนำองค์รัชทายาทไปสู่เมืองแรง และด้วยการนำทัพของโจรปรากฏว่าฝรั่งเศสมีชัยเหนืออังกฤษตลอด ทำให้ทหารฝรั่งเศสยิ่งฮึกเหิมมากขึ้น จนในที่สุดค่ะประตูสู่เมืองแรงก็เปิดต้อนรับองค์รัชทายาทอย่างภาคภูมิในวันที่ สิบหก กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า และพระองค์ก็ได้ทำพิธีราชาภิเษกสวมมงกุฎเป็นกษัตริย์ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ณ วิหารนอตรดามแห่งแรง และได้กลายเป็นพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ด กษัตริย์แห่งฝรั่งเศสอย่างถูกต้องสมบูรณ์ในที่สุดความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ในช่วงแรกๆที่โจรประสบความสำเร็จจากการรบชนะอังกฤษและสามารถนำพระเจ้าชาร์ลไปสวมมงกุฎที่เมืองแรงตามที่เธอกล่าวว่าเป็นความประสงค์ของสวรรค์ได้นั้น ครอบครัวของเธอก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นตระกูลชั้นสูงทันที แต่ความดีและการเป็นที่นิยมชมชอบของโจรก็เป็นสิ่งที่ขัดขวางการแสวงหาผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มเช่นกัน ดังนั้นจึงมีหลายคนที่อิจฉาริษยาเธอและคิดหาหนทางกำจัดโจรไปให้พ้นทางหลังภารกิจแรกเสร็จสิ้นค่ะ โจรก็ต้องการที่จะนำทัพไปต่อสู้ ขับไล่พวกอังกฤษให้หมดไปจากแผ่นดินฝรั่งเศส และก็ยึดเอาเมืองสำคัญสำคัญกลับมา โดยเฉพาะกรุงปารีสที่สมควรจะเป็นเมืองหลวงและก็เป็นฐานที่มั่นแห่งกษัตริย์ฝรั่งเศส แต่ความรู้สึกมุ่งมั่นเช่นนั้นกลับไม่เกิดขึ้นแก่พระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดและบรรดาข้าราชสำนักซึ่งออกจะพอใจในชัยชนะที่เพิ่งได้รับมา เมื่อโจนเสนอว่าควรจะเร่งตีอังกฤษให้ราบคาบพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดกลับทรงลังเลและให้เธอรอไปก่อน แต่สำหรับโจนทูตสวรรค์ได้บอกแล้วว่าเธอมีเวลาจำกัดที่จะช่วยปลดปล่อยชาติของเธอ ดังนั้นโจนและผู้ที่เห็นด้วยกับเธอจึงนำทัพโจมตีต่อไปตามแผนการเดิม ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กองทัพฝรั่งเศสได้ปะทะกับกองทัพอังกฤษอีกครั้ง และในวันที่ แปด กันยายน ฝรั่งเศสก็บุกเข้าโจมตีปารีส โจนถูกธนูยิงเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บแต่เธอก็ยังนำทัพต่อสู้กับข้าศึกต่อไป ชัยชนะดูเหมือนจะรออยู่เบื้องหน้า แต่แล้วจู่ๆก็มีพระราชโองการจากพระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดให้ถอยทัพกลับจากการคาดคะเนสถานการณ์อันผิดพลาดของเหล่าคณะเสนาอำมาตย์จากราชสำนัก อย่างไรก็ตามค่ะโจนออฟอาร์คยังคงนำทัพสู้ต่อไปแต่ครั้งนี้ในนามของเธอและผู้ศรัทธาในตัวเธอ โศกนาฏกรรมของโจนออฟอาร์คโจนนำทัพต่อสู้ได้ไม่นานนัก เธอก็ถูกจับกุมตัวได้โดยฝ่ายเบอร์กันดีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ กล่าวกันว่าเธอล่วงรู้ชะตากรรมอันแสนเศร้านี้จากนิมิตก่อนแล้ว โดยธรรมเนียมของการจับตัวเชลยสงครามในสมัยนั้น เป็นการจับตัวแบบเรียกค่าไถ่หากมีเงินมากพอที่อีกฝ่ายเรียกร้องก็สามารถแลกตัวเชลยกลับไปได้ แต่ว่าครอบครัวของโจรไม่มีเงินมากขนาดนั้น ในขณะที่พระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดซึ่งอันที่จริงเป็นหนี้บุญคุณโจรอย่างมหาศาล เพราะว่าเธอทำให้พระองค์นั้นขึ้นเป็นกษัตริย์โดยชอบธรรมได้ ก็หาได้เหลียวแลหรือว่าให้ความช่วยเหลือโจรดังที่สมควรกระทำไม่ ซึ่งนักประวัติศาสตร์รุ่นหลังต่างรุมประณามพระองค์ในเรื่องนี้ สุดท้ายค่ะโจรจึงต้องต่อสู้กับความทุกข์ที่ถูกทรมานอย่างโหดร้ายจากพวกผู้คุมแต่เพียงลำพัง โจรพยายามหนีจากที่คุมขังหลายครั้ง ครั้งหนึ่งเธอได้กระโดดลงมาจากหอคอยที่สูงราว ยี่สิบเอ็ด เมตร แต่ก็ถูกจับได้แล้วก็ถูกพาไปขังไว้อีก และหลังจากถูกย้ายที่คุมขังไปยังเมืองอารัสในเบอร์กันดี พวกเบอร์กันดีก็ตกลงขายโจรให้กับทางการอังกฤษ โจรหมดทางหนีทีไล่และได้แต่รอคอยการพิจารณาคดีที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า ในเดือนมกราคมคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด การพิจารณาคดีพิพากษาความผิดของโจนออฟอาร์คก็เกิดขึ้นโดยฝ่ายศาสนา แต่ว่าในภายหลังปรากฏความจริงว่าการพิจารณาคดีในครั้งนั้นเต็มไปด้วยความอยุติธรรม รังแต่จะให้โจนเป็นฝ่ายผิด และมีหลายต่อหลายอย่างที่ไม่เป็นไปตามหลักการพิจารณาไต่สวนตามหลักศาสนาผลการพิจารณาคดีในครั้งนั้นจึงระบุความผิดของเธอว่าเป็นพวกนอกรีตหรือเป็นแม่มดตามที่บางคนกล่าวหา โจนถูกขับออกจากการเป็นคริสเตียนและกำหนดโทษให้ประหารชีวิตเธอด้วยการเผาทั้งเป็น ซึ่งเป็นการลงโทษพวกที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดตามความเชื่อดั้งเดิม ประหารชีวิตโจนออฟอาร์คโจนออฟอาร์คถูกนำตัวไปเผาทั้งเป็นในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยถูกมัดไว้กับเสาที่ตั้งอยู่กลางตลาดเก่าในรูออง และแม้ใกล้จะถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต โจนก็ยังขอให้บาทหลวงช่วยถือไม้กางเขนไว้ตรงหน้า และเธอก็สวดมนต์เรียกพระนามของพระผู้เป็นเจ้าไปจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตซึ่งในขณะนั้นโจนมีอายุได้เพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น เมื่อร่างของโจนถูกเผาครั้งแรกจนไหม้เกรียมแล้วก็ถูกนำไปเผาอีกเป็นครั้งที่สองเพื่อไม่ให้เหลือสิ่งใดแม้แต่กระดูกของเธอให้ใครมาเก็บไปได้ จากนั้นก็นำเถ้าที่ได้จากการเผาครั้งสุดท้ายไปโยนทิ้งในแม่น้ำแซนทุกอย่างนี้เป็นไปตามความเชื่อทางศาสนาที่จะทำให้ผู้ตายไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีกเลยเขาทำผิดอะไรถึงทำกับเขาขนาดนั้น นักบุญโจนออฟอาร์ค หลังการตายของโจนออฟอาร์คค่ะสงครามร้อยปีก็ยังนำเดินไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่งโดยทั้งฝรั่งเศสและอังกฤษต่างยอมยุติสงครามที่ยืดเยื้อและมีแต่จะสร้างความเสียหายนี้ลงและตลอดระยะเวลานั้นครอบครัวและผู้ที่เชื่อมั่นในตัวของโจนโดยเฉพาะแม่ของเธอได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อทวงความยุติธรรมให้แก่บุตรสาวและขอให้คริสตจักรรับโจนเข้าเป็นคริสตศาสนิกชนอีกครั้งความพยายามนั้นมาบรรลุผลในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เมื่อมีการรื้อคดีของโจนออฟอาร์คขึ้นมาพิจารณาใหม่อีกครั้งอย่างยุติธรรมและผลการพิจารณาคดีก็สิ้นสุดลงในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ผลคือโจนออฟอาร์คเป็นสตรีผู้บริสุทธิ์จากข้อกล่าวหาทั้งปวงหลังจากการพิจารณาคดีสิ้นสุดค่ะทางสำนักวาติกันก็ประกาศให้โจนออฟอาร์คเป็นมรณสักขี คือมรณสักขีนี้ก็คือผู้ที่ยอมพลีชีพของตนเองเพื่อคริสตศาสนา โดยยังคงเชื่อมั่นในพระเจ้าแล้วก็ไม่ยอมละทิ้งศาสนาค่ะ และต่อมาค่ะในวันที่ สิบหก พฤษภาคมคริสตศักราชและต่อมาในวันที่ สิบหก พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบห้า ก็ทรงประกาศให้โจนออฟอาร์คเป็นนักบุญอีกคนหนึ่งในคริสตศาสนา ซึ่งเธอก็สมควรแก่เกียรติและการยกย่องเหล่านั้นทุกประการ เรื่องของโจนออฟอาร์คนะคะก็ยังคงเป็นโศกนาฏกรรมที่นำความเศร้ามาสู่ชนรุ่นหลังได้เสมอนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การตายของเธอก็นับว่าไม่สูญเปล่านะคะ เพราะว่าความดีที่เธอกระทำนั้นก็ยังคงตราตรึงใจผู้คนรุ่นหลังอยู่เสมอ ที่สำคัญนะคะ ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้รู้จักการเสียสละและการลงมือทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งในโลกอันกว้างใหญ่นี้ ก็ตามนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ